โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยอยู่ผม Feckter วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Blox Fruits เนาะ ที่ได้มีข่าวจาก อะไรสักอย่างแหละที่เขาเป็น ยูทูบเบอร์ที่เป็นหน้าหมาชิบะนะ เขาได้โพสต์ประกาศออกมาต่างๆว่า Blox Fruits เนี่ยโดนค่าลิขสิทธิ์ 15,000 ดอลลาร์หรือก็คือ 400,000 บาทไทยเนาะ โอเคครับ แล้วก็ได้มีเพจของ RBX New เนี่ย ได้ทำการประกาศ เรื่อง ของ Blox Fruits ในครั้งนี้เนาะเป็นยังไงก็ไปดูกันก่อนแล้วกันนะ นี่ครับ นี่ยูทูบเบอร์คนนี้ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันไม่ใช่จำชื่อไม่ได้อ่านไม่ออกง่ายๆเนาะ X R เนี่ยอะไรสักอย่างอะมาแกะประเด็น End of the Blox Fruits เอ้ย <laughs> ในวันที่ 6 พฤษภาทำการอัปโหลด YouTube ชื่อว่าเนี่ยนะครับไอ้เหี้ยผมต้องอ่านให้ฟังใช่ไหมอ่ะด้วยความยาว 1.07 นาที โดยในคลิปจะพูดถึงความเป็นไปได้ที่เกม Blox Fruits อาจจะถึงจุดจบของมันแล้ว ก็คือ Blox Fruits เนี่ยจะไม่มีอัปเดต 11 แล้วก็จะถูกปิดตัวลง หรือว่า Blox Fruits เนี่ยจะกลับมามีอัปเดตแล้วก็เปิดต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเช่นกันเนาะ ทำไม Blox Fruits ถึงจุดจบของมันแล้วเดี๋ยวขอปรับไมค์ก่อนเนาะ อ่ะ ระยะความยาวของการอัปเดต Blox Fruits น่ะใช้เวลาไปถึง 4 เดือน ขอขยับจอคอมละเพื่อเข้าสู่อัปเดตที่ 10 ซึ่งเป็นเวลาที่นานมาก โดยสิ่งที่เข้ามาในอัปเดต 10 ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย ทั้งที่มันควรจะมีอะไรมากกว่า นี้สำหรับ 4 เดือนเนาะ อันนี้โอ้โหมันอะไรเนี่ย อ่ะนั่นของ Blox Fruits ถูกปิด Patreon อะไรคืออะไร Patreon คือผมก็ไม่เข้าใจคือแพลตฟอร์ม ฮะ เออเนาะ แพลตฟอร์มระดมทุนออนไลน์ที่เปิดโอกาสให้ผู้คนไป donate สนับสนุนผู้ที่ เปิด มันคืออะไรอะ <laughs> จากการที่ของ Blox Fruits เนี่ยถูกปิดไปแปลว่าทางทีมงานจะไม่มีเงินทุนมาใช้ทำเกมต่อ จึงเป็นเหตุให้คิดว่าผู้พัฒนาอาจไม่ต้องการให้ดำเนินการพัฒนาตัวเกมต่อไปอีกแล้ว จึงทำการปิด Patreon ลง อ่ะไม่มีการตอบกลับข้อความ ใน Discord จากผู้พัฒนาและทีมงานสรุปแล้วถึงจุดจบของเกมหรือยัง เฮ้ยทำไมมีสำเนียงใต้วะ <laughs> ยังไม่มีการยืนยันที่แน่นอนเพราะทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาจากข้อมูลและข้อเท็จจริงต่างๆ ที่มีอยู่เราจะได้ข้อสรุปที่เป็นจริงต่อไปเมื่อผู้พัฒนาออกมาประกาศด้วยตัวเอง เรื่องของบุฟนะเป็นยังไงก็ไปดูกันก่อนเนาะ
Hi everyone,
อ่ะ
as if you see the video title, it's the end of Blox Fruits.
Hi everyone as you see video title it can be
I will be
อ่ะ ก็เปิดมาก็ เฮ้ยผมว่าผม <laughs> ไม่เปิดดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะติดพวกลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้เนาะอ่ะโอเค หากปิดจริงทางทีมงานไม่จำเป็นต้องคืนเงินนะ เหมือนกับ นายซื้อข้าวได้ข้าวแล้วแล้ววันต่อมาร้านก็ถูกยุบ เขาก็ไม่จำเป็นต้องโทษเราหรือเพราะเขาไม่ได้เสนอขายเรา และปิดหนีทันที เพียงแต่เราไปซื้อเขาจะปิดหาก ชอบความรู้ของมันเอาเชี่ยนั่นอะไรใจด้วยในส่วนเพจเนาะอ่ะจะปิดแล้ว ก็มีคนมาเม้นอะไรมาอีกทำไมหน้าปกคล้ายๆผมเลยวะ เดี๋ยว อะไรนะ อ่านยังไงนี่นะซูมยังไงอะ ช่างมันก่อนแล้วกันเนาะไป อย่างไรก็ตามเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่า Blox Fruit เนี่ยจะถูกปิดจริงหรือเปล่า หรือเป็นแค่ ยังไงอะแบบ ยังไงอะ ยังไงวะ <laughs> คือแบบอาจจะกลับมาเปิดให้อีกครั้งหรือว่าจะถูกยุบไปแล้วนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเราต้องรอดูกันต่อไปว่าทุกคนจะได้เล่นเกมนี้กันต่อหรือเปล่า ซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่เนาะโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ใครที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมครับไป